วันนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้ทำกิจกรรมครอบครัว
ก็รู้สึกสนุกครับ ได้มาออกกำลังกายตอนเช้า มีกิจกรรมสนุกๆนี้ก็ชอบครับ
ก็ครั้งนี้เป็นวิ่งครั้งแรกกับบริษัทค่ะ ก็รู้สึกว่าว่าตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ก็สถานที่วิ่งก็ถือว่าโอเคค่ะ มันจะมีช่วงที่เราวิ่งผ่านวัดบพิตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าดีค่ะสำหรับตัวเป็นคนชอบวิวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเคค่ะ
วันนี้สนุกมากครับ สถานที่วิ่งก็บรรยากาศดีตอนเช้าๆได้เห็นโบราณสถาน
สวยค่ะก็ได้ชมประวัติศาสตร์ของอยุธยา แล้วก็มีต้นไม้ร่มเย็นตลอดทาง
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศสถานที่ก็ดี สถานที่สวยมากค่ะ
พื้นที่ปลอดโปร่งคนดูแลก็ดีครับ อาหารการกินก็ดูแลจัดการดีครับ
อาหารอร่อยค่ะ ค่ะ สนุกดีค่ะ บรรยากาศดี แล้วก็ผู้ร่วมงานก็เยอะดี แล้วก็สนุกสนุกมากค่ะ
ผมว่า สะดวกดีนะครับ ระยะไม่ไกลเกินไปไม่ใกล้เกินไป กำลังดีครับ
ได้เดินชมธรรมชาติไปด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
เส้นทางการวิ่งก็โอเคมากเลยครับ วิ่งผ่านเมืองโบราณ เห็นอารยธรรม เมืองประวัติศาสตร์ของอยุธยาครับ ก็สวยดีครับ สวยดีก็นานๆจะได้มาเที่ยวทั้งที
เหมือนได้ชมธรรมชาติ แล้วก็ได้ดูแบบเมืองเก่า แล้วก็ได้ไปกับกลุ่มของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะ
สนุกมากค่ะ สถานที่ก็สวย ถ้ารอบหน้ามาใหม่ก็อยากมาที่นี่
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาร่วมกิจกรรมอีกนะคะ